พี่กุ้งกดสิวเองค่ะ ตามต่อ อี พี ที่สามกันนะคะ นี่เลยนะคะ สิวอุดตันกดออกนะคะ จะได้หายกดออกแบบนี้เลย หัวสุดแบบนี้เทคนิคนี้นะคะ คือเทคนิคพี่กุ้งกดสิว กดได้ที่ไหนคะ ได้ที่ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวทุกสาขาเลยพี่จ๋าอ่า อย่าลืมนะ สิวอุดตันกดออกหาย เป็นกำลังใจให้น้องเดียวกันนะคะ เคสนี้นะคะ เป็นเคสแรกของพี่กุ้งในปี หกเจ็ด เป็นเคสตามผลนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวพี่กุ้งจะตามผลให้ อันนี้คือกดครั้งที่หนึ่ง นะคะ อี พี ที่สาม หัวสิวใหญ่มาก ทุกคนอยากดูคลิปไหม พี่กุ้งจะได้หาเคสมาทำคลิปให้เยอะๆเว้ย ถ้าดูคลิปแล้ว กดไลค์ กดแชร์ อันดับแรกเลยนะคะ น้องหลับเลยอะ พี่กุ้งจะกดมือเนี่ยเห็นไหม เวลามันเกาะมีผิวไว้นานๆดอก มันจะกินผิวแบบนี้เลยนะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับการกดใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ทุกคนจะเข้าใจว่าหนูมากดสิวแล้วมันเป็นหลุม ไม่ใช่หรอก หนูปล่อยไว้เนี่ยมันเป็นหลุม พี่กุ้งยังไม่ได้กดเลยเห็นไหม มันเป็นหลุมเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าปล่อยไว้นานลูก
อ๋อแบบที่ผิวเขามีหลุมอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ อ่า อย่าปล่อยไว้นานเนี่ย ปล่อยไว้แบบเนี้ย มันกินผิวเราแล้วลูก <coughs> อืม นะ เนี่ยคือเทคนิคพี่กุ้งกดสิวค่ะ ถ้าอยากกดแบบนี้อย่าลืมลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวนะ สามทีไปเลยค่ะ เพราะหัวมันใหญ่ การที่เราปล่อยมันนานๆเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นตอดำๆแบบนี้เลย บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่กุ้งกดสิวแล้วทำไมวางไว้บางหน้าบนหน้า และหลายคนก็จะบอกว่าทำไมไม่เช็ดออก ถ้าเป็นหัตถการของเรานะคะ โดยที่สาขาของเรากดอะค่ะ พี่กุ้งเนี่ยจะสอนลูกศิษย์ให้กดแล้วเอาออกนะคะ ลูกศิษย์จะไม่ได้กดวางไว้บนหน้าแบบพี่กุ้งกดนะ แต่ในกรณีของพี่กุ้งคือกรณีพิเศษ เพราะว่าอะไรถึงเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าพี่กุ้งทำคลิป ทำคลิปกดสิวนะคะ ทำคลิปอวดสิว ทำคลิปให้ทุกคนดูสิว เวลาที่พี่กุ้งทำการกดสิวออก อาจจะได้รู้ว่า หัวสิวออกหมดไหม อ่า เทคนิคพี่กุ้งกดสิวออกสวยหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเทคนิคพี่กุ้งมันออกยังไง เนี่ยเห็นไหมออกแบบนี้เลย หายใจลึกๆนะลูก อืม อันนี้กดรอบแรก อี พี ที่สาม เดี๋ยวไว้ตามต่อรอบที่สองนะคะ พี่กุ้งจะนัดน้องห่างกันประมาณเจ็ดไม่เกินสิบวัน ถ้าหากใครอยากตามเคสรีวิวนี้นะคะ ฝากติดตามไว้ได้เลยนะ อ่า เวลาลงคลิป พี่กุ้งอาจจะไม่ได้ลงทีเดียว หนึ่ง สอง สาม นะคะ พี่กุ้งอาจจะลงครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ฝากตามหน่อยนะคะ เม็ดอักเสบ พี่กุ้งเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดอักเสบไม่ได้น่ากลัวนะคะ เราแค่บีบออกนะคะ พอนี้ปุ๊บเนี่ยเราใช้มือก็ได้ หรือจะใช้ไม้ฝั่งใหญ่ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะลูก ปึ๊บ แต่พี่กุ้งวางไว้เพื่อกันไม่ให้มันพุ่งนะ อ่า โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว เราไม่ลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ พวกนี้ค่ะเอาออกหมดเลย ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์เพื่อเช็ดทำความสะอาดผิวค่ะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวจะทำให้หัวสิวหลวมและกดออกได้ง่าย มาร์กลดแดงของผิวด้วยตัวอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ มาร์กฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรง ล้างสารเคมีใต้ผิว และลดการเกิดสิวใหม่ พี่กุ้งกดสิวแนะนำพอกมาร์กสาหร่าย พี่กุ้งกดสิวนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตามต่อ อี พี ที่สองค่ะ